โครงการกิจกรรมแนะแนวเพื่อพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมของนักเรียนช่วงชั้นที่ สาม โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ เป็นการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมของนักเรียนช่วงชั้นที่ สาม ใน หก ด้าน ได้แก่ ความมีวินัย ความรับผิดชอบ ความสามัคคี ความเสียสละ ความซื่อสัตย์ และความกตัญญู อีกทั้งยังเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อให้นิสิตได้ทำประโยชน์แก่สังคมอีกด้วย รายละเอียดการดำเนินกิจกรรม กลุ่มของพวกเราได้มีโอกาสเข้าไปทำโครงการดีๆเพื่อสังคม ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ เป็นการทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับห้า และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับหก น้องๆให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะกิจกรรมที่หนึ่ง มีวินัยน่ะใช่เลย เป็นกิจกรรมที่ว่าด้วยเรื่องของระเบียบวินัย คือการปฏิบัติตามระเบียบของโรงเรียน ทำให้การอยู่ร่วมกันของคนหมู่มากเป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อย สมาชิกในสังคมต้องยอมรับกฎระเบียบที่ตั้งขึ้น เพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน การทำกิจกรรมกับน้องๆ จะเริ่มด้วยการเล่าเรื่องแล้วอภิปราย ถึงผลดีของการมีวินัยและผลเสียของการไม่มีระเบียบวินัย พร้อมทั้งให้น้องๆช่วยกันทำใบงาน กิจกรรมที่สอง บทเรียนของรัฐภูมิ เป็นกิจกรรมที่พูดถึงแนวคิดที่ว่า การฝึกตนให้เป็นคนรับผิดชอบตรงต่อเวลา เป็นการสร้างนิสัยที่ดีให้กับตนเอง ช่วยให้สามารถทำอะไรได้ทันแก่เวลา ไม่ทำให้กิจกรรมการงานล่าช้า และทำให้ผู้ที่นัดหมายกับเราต้องเสียประโยชน์ เป็นการเล่าเรื่องกรณีศึกษาโดยการยกตัวอย่างอภิปรายผลร่วมกัน กิจกรรมที่ สาม เชือกมืออลเวง เป็นกิจกรรมสร้างความสามัคคี โดยจะให้นักเรียนทั้งชั้นจับมือกันเป็นวงกลมแล้วหลับตา จากนั้นก็ให้นิสิตเข้าไปสลับที่นักเรียน แล้วให้นักเรียนทั้งชั้นช่วยกันหาวิธีกลับไปเป็นวงกลมเหมือนเดิม โดยไม่ปล่อยมือ กิจกรรมนี้เป็นการแสดงออกถึงความร่วมมือร่วมใจ รวมกำลังเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่อทำงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน กิจกรรมที่ สี่ สามเหลี่ยมมหัศจรรย์ ในกิจกรรมนี้จะมีการแจกสามเหลี่ยมที่มีตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า ทุกคน คนละหนึ่งหมายเลข แล้วให้นักเรียนตามหาเพื่อน สาม คน ที่มีจำนวนเลขในสามเหลี่ยมรวมกันแล้วได้กับ สิบแปด โดยห้ามพูด หรือห้ามขอสามเหลี่ยมนั้นจากเพื่อน แต่สามารถนำไปให้เพื่อนได้ด้วยตนเองเท่านั้น เป็นกิจกรรมว่าด้วยเรื่องความเสียสละ เป็นคุณธรรมดำรงสังคม พัฒนาให้คนในสังคมเห็นความสำคัญของการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้าบุคคลมุ่งแต่จะเอาตัวรอด มองแต่ประโยชน์ส่วนตน สังคมก็อยู่เป็นสุขไม่ได้ กิจกรรมที่ ห้า เกมแย่งเหรียญ เป็นกิจกรรมที่สอนในเรื่องของความซื่อสัตย์ การประพฤติปฏิบัติที่ซื่อสัตย์ตรงต่อความเป็นจริง ทั้งกาย วาจา ใจ ต่อตนเองอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ได้รับความเชื่อถือและส่งผลให้การอยู่ร่วมกันในสังคมเป็นไปได้อย่างสงบสุข การทำกิจกรรม มุ่งเน้นให้นักเรียนรู้จักความซื่อสัตย์ โดยการเล่นจะต้องไม่กำเหรียญของเราที่อยู่ในมือที่ไม่ถนัด แต่ต้องแบมือที่ไม่ถนัดไว้ ตลอดขณะเดียวกัน ต้องหลบหลีกอย่างให้คนอื่นมาหยิบเหรียญของเราไปได้ ถ้าใครถูกหยิบเหรียญไป หรือทำเหรียญตก ก็ถือว่าแพ้ ต้องถูกลงโทษค่ะ กิจกรรมที่ หก ไม่คิดเงิน เป็นกิจกรรมในเรื่องของความกตัญญูต่อพ่อแม่ โดยผ่านการเล่าเรื่องสะท้อนแง่คิดในเรื่องของความกตัญญู แล้วให้นักเรียนอภิปรายและทำใบงาน ซึ่งน้องๆต่างก็ได้แง่คิดที่ดี ที่จะนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ จากการได้ทำกิจกรรมแนะแนวเพื่อพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมของนักเรียนช่วงชั้นที่ สาม โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ทำให้กลุ่มของพวกเราได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมต่อตนเองและสังคมมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังได้มอบสาระความรู้ ความสนุกสนาน แง่คิดจิตสำนึกที่ดีต่อน้องๆ เพื่อให้น้องๆได้ตระหนักถึงความมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อสังคม และช่วยกันพัฒนาสังคมให้มีความสงบสุข ตามหลักคุณธรรมและจริยธรรมทั้ง หก ข้อค่ะ
โอเค น่ารักดีนะ
ยกเว้นวงเนี้ยนอกนั้นเรียบร้อยหมดเลย
ก็ถือว่าเจอกันครั้งนี้ก็จะเก็บพวกพี่ก็จะเก็บไปเป็น ความทรงจำประสบการณ์ดีๆของพวกพี่น้องก็เหมือนกันนะ ขอบคุณนะ ที่ให้ความร่วมมือกับพวกพี่วันนี้
ขอบคุณมากค่ะ ครูเห็นด้วยกับการที่หนูมาจัดกิจกรรมอย่างนี้กับเด็กๆนักเรียนในวัยเนี้ยมัธยมเนี่ย ซึ่งเด็กวัยนี้ต้องการสิ่งเหล่านี้มากและประเทศชาติก็ต้องการสิ่งเหล่านี้ด้วย ส่วนที่หนูมีจิตอาสามาช่วยทำตรงนี้ให้กับโรงเรียน และ ก็อยากให้ทางมหาลัยเนี่ยสนับสนุน ให้นักศึกษาของมหาลัย ได้ มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้กับโรงเรียนน้องๆหรือโรงเรียนอื่นๆในประเทศไทย มากขึ้น ทุกวันนี้ เด็กของเราเนี่ยขาดในเรื่องเหล่านี้มากเลย เพราะนั้นก็เห็นเห็นด้วย กับที่มหาลัยจะสนับสนุนในส่วนนี้กับนักศึกษา ของมหาลัยนะคะ
ชอบตอนที่บอกบอกเล่าเรื่องอะค่ะ
เล่าเรื่องเล่าเรื่อง เรื่องแม่อย่างเงี้ยหรอ
มันสนุกดีอะ ก็แบบมันสนุกดีรู้สึกว่าพี่มีความคิดสร้างสรรค์อะ ตามที่พี่บอกอะคือแบบทำตัวดีกับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้ความรู้เรื่องความซื่อสัตย์ครับ
ความซื่อสัตย์ ได้เล่นเกมเวลาทำงานก็ให้รู้จักซื่อสัตย์กับคนคนอื่นซื่อสัตย์ไม่ไม่โกง
ก็ได้รับประสบการณ์ดีๆค่ะ แล้วก็ได้รับมิตรภาพดีๆจากพี่ๆด้วย มันไม่รู้ว่าจะพูดว่าไงคือพี่ๆ friendly กับพวกหนูมากเลยหนูชอบแบบนี้มากเลย แล้วก็ทำให้หนูได้ความได้ข้อคิดได้คติสอนใจกลับไปเยอะแยะ แล้วก็อยากจะทำวันพรุ่งนี้ให้ดีกว่านี้ค่ะ
ชอบชอบตอนที่พี่เล่าเรื่องเกี่ยวกับแม่ฟังความกตัญญูอะค่ะ คือ คือมันสามารถแบบ คือมันให้ข้อคิดแบบว่าเออเนี่ยแบบมันมันเป็นเรื่องจริงที่แบบเกิดขึ้นกับพวกเราจริงๆ
มันอาจจะไม่ได้ทำได้ในวันนี้พรุ่งนี้เลย แต่ว่ามันจะทำได้เห็นผลระยะยาวค่ะทำวันละหน่อย แล้วอนาคตมันน่าจะดีกว่านี้
รู้สึกดีใจครับที่ได้ไปทำโครงการนี้ เหมือนเป็นการปลูกฝังให้เด็กๆ รู้จักกับคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็เด็กๆตั้งใจทำกิจกรรมกันมาก เด็กๆให้ความร่วมมือดีครับ
ต้องบอกตั้งแต่ต้นเลยว่าโครงการครั้งนี้เนี่ยความประทับใจแรกก็คือว่าการที่ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนครับการวางแผนงานการคิดสร้างสรรค์การพยายามจับนู่นจับนี่เนี่ยเพื่อมาทำเป็นกิจกรรมให้น้องๆเนี่ยก็คือความประทับใจแรกอย่างที่สองคือว่าการทำกิจกรรมนี้เนี่ยจะขาดอย่างไม่ได้คือขาดอาจารย์ที่ให้คำปรึกษาเมื่อเราเกิดเหตุขัดข้องหรือเหตุที่เราไม่สามารถแก้ปัญหาได้เนี่ยเราก็สามารถปรึกษาอาจารย์ได้ตลอดเวลาครับนี่คือความประทับใจที่สองส่วนอย่างที่สามอย่างสุดท้ายคือว่าอาจารย์ที่ เอ่อเราติดต่อไปเนี่ยท่านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมีการจัดหาเด็กนักเรียนที่น่ารักให้กับเราแล้วก็น้องๆทุกคนเนี่ยก็ได้ให้ความร่วมมือกับเราซึ่งโครงการครั้งนี้เนี่ยนอกจากจะมีคะแนนในรายวิชาแล้วก็คงจะเป็นความประทับใจหลังจากที่ได้ทำงานได้เห็นรอยยิ้มของน้องๆนี่แหละครับ
พวกเราเนี่ยเป็นนิสิตก็อยากจะไป สอนน้องๆในเรื่องความความดีแล้วก็คุณธรรมจริยธรรมครับเพราะว่าการทำความดีเนี่ยมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆครับ แล้วเราก็ หวังว่าน้องๆอาจจะนำความรู้แล้วก็คุณธรรมจริยธรรมที่เราไปสอนเนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ